วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน เราจะไปถ้ำนาคา อยู่ที่ภูลังกา ข้างหน้านี้
ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วครับ กำลังไปตาม GPS อยู่น่าจะไม่เกิน 10 กิโล เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่า
เลี้ยวซ้าย
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เราก็จะกำลังหาทางเดินขึ้นไปอยู่ เดี๋ยวไปกันเลยครับ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลม นู่น ยอดอยู่นู่น จะเดินขึ้นไปกันข้างบนนะคะ
ก็ตอนนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรามาคนละเส้นทาง ตรงนี้ เจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้เปิดให้ขึ้นนะครับ ส่วนจุดที่ว่าเขาเปิดให้เราขึ้นได้เนี่ย คือเราต้องจองนะครับ วันหนึ่งเขารับประมาณ 300 กว่าคนเองครับ ก็คือต้องจองไว้ก่อน ก่อนที่จะมานะครับ ก็ตอนนี้เราจะลองไปดูนะครับว่ายอดจองเต็มหรือยัง เดี๋ยวไปเจอกันอีกจุดหนึ่งดีกว่าครับ
Action.
ครับ ตอนนี้ก็ผ่านจุดลงทะเบียนกับคัดกรองมาแล้วนะครับ แล้วก็ประกันขยะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนกัน โอเค ครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงทางขึ้นแล้วนะครับ ก็เราจะเดินขึ้นไปบนทางตรงนี้นะครับ
ลงแล้วจ้าถึงแล้ว ถึงปูละ
ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของ
เอาไว้
การขึ้นบันไดเหล็กนะครับ
อีกเป็นโลแล้วครับ
ปิดร่างกายจะมาหาปูไหม
อีกเป็นโลสู้ๆ
ยังไหวครับ ยังไหว
เหนื่อย เหนื่อยแล้วค่ะ
บันไดชันเรื่อยๆนะครับ
หิวน้ำบ่ถ้าหิวน้ำก็บอก
ครับ
ห่วยจักกะเด้อบาทนี่แต่ว่าตัวนั้น1,100 1,400ขั้นบ่แม่นบ่
ครับ
1,400ขั้นบ่ได้
โอ
คิดว่าตัวพูดแล้วจะสูงกว่า
้ น่าจะแม่น เพราะว่าใช้เวลาเติบหนึ่ง
มันจะรู้เหรอ อือหือ สดชื่นมากเลยครับ
ทำให้เฮาเมื่อยเฮาท้อ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้ประมาณ
เขาโตก็จะไปเห็นมุมสวยๆอยู่ทางเทิง
50 เมตรแล้วนะครับ ตามที่ไกด์ท่านบอก
เฮาก็อดเอา
เราก็เดินไปเรื่อยๆ
ให้ฮอดแล้วพระจันทร์เพิ่นว่า
เมื่อย
มาช่วงบ่ายนี่ก็ ร้อนหน่อยนึง
ประมาณนี้ แต่ว่าจะแล่นได้ยังเอา
ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาน่าจะเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ จะเป็นเส้นทางเดินขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ จะชันๆหน่อย สู้ๆครับ ตอนนี้เรามาถึง ครึ่งทางหรือยังครับ
ยังครับ
ยังเนาะครับ
ครับ ปึ๊บ
ผมเคยมาย่างอันตรงพระธาตุกองเขาปีนั้นยามฝนพอดี ขี้ไคลน้ำ
คนบ่ใครขึ้นบ่ อันนี้คนขึ้นตลอดจะบ่ใครมื่น
ก็ตอนนี้เรามาถึงจุดพักนะครับ จุดพักที่น่าจะไม่ได้พักเพราะว่าแดดนะครับ
อีก800 เมตรป่ะจ๊ะ
แม่น
ถ้ำนาคาเหลือ 800 เมตรนะครับ
แต่ว่าถ้าจับกิโลมาหั่นเหลือหลายกว่าอยู่เด้
ยังไหวยังไหว
อันนี้เพิ่น
อีก 800 เมตร ตอนนี้เราก็ผ่าน 400 เมตรมาได้แล้วนะครับ ก็ยังเหลือเป็นบันไดขึ้นไปอีก ไกลมากเลยนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 700 กว่าเมตรนะครับ กว่าจะถึงถ้ำนาคา ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ใครที่จะมาที่นี่ก็ต้องเตรียมตัว แล้วก็ ซ้อมมาก่อนก็ได้นะครับ ไว้เจอกันข้างบนครับ สู้ๆ
ว่าสัตว์นะ
เราเดินมาสักพักเราก็จะมาเจองูเหลือมนะครับ งูเหลือมเผือก
เพิ่งมาเมื่อเช้า
จับตามองนักท่องเที่ยวอยู่
โอ้
จากทางเดินนะครับ
โอ้ยบ่เห็น
โหตัวใหญ่มาก
เปิดกับว่านักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปอยู่นี่
นี่นะครับ หลังจากที่เราขึ้นมาประมาณ 500 เมตรได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สัมภาษณ์
โอเคครับผม
คุณอยากมาอีกไหมครับ
บรรยากาศเย็นดีมาก อยากมาทุกวันครับ ถ้ามาทุกวันพร้อมแน่ครับผม
เยี่ยมครับ โอเคครับ เราก็จะ เดินหน้าต่อนะครับ
อยาก
อันนี้คือเส้นทางที่เราต้องได้เดินไปนะครับ ก็ตอนนี้นะครับถ้ำนาคาเราเหลืออีก 400 เมตรนะครับ ก็จะถึง เดี๋ยวพูดว่า 400 กิโลละ ไปกันต่อเลยครับ
เออต้องมีมุมเบิ่งเนาะถ้ามีมุมเบิ่งค่อยสิเห็นเป็น
แมน แมน
สามสี่
แต่โทรศัพท์
ก็
อยู่สิบพ่อ
ตอนนี้ เรามาถึง
มีหยังแน่ล่ะ
ทางลงถ้ำนาคาแล้วนะครับ
ห้ามแตะหินห้ามดื่มน้ำในถ้ำ
ขอห้ามครับ
อันนี้ เป็นข้อห้ามนะครับ
เวลาเขามาแม่ลูกเขามาคุ้มเฮาเขามาแล้วมา
กินน้ำกินท่าก็เด้อจังลงไป ทั้งใต้
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวก่อน ที่จะลง เรากำลังรอคิวเพื่อลงไป ถ้ำนาคานะครับ ก็ ใกล้จะได้เห็นแล้วนะครับ อีกอึดใจเดียว ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึง ถ้ำนาคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ บรรยากาศข้างในนี้ ค่อนข้างเย็นนะครับ เย็นไม่อบอ้าว อากาศค่อนข้างดีอยู่ ก็จากภาพนะครับก็จะเป็น หินในลักษณะเหมือนเกล็ดพญานาคนะครับ ที่เราเข้ามาดูกัน สวยงามมากครับ เป็นลำตัวยาวไปนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปต่อนะครับ เรากำลังจะขึ้นไปสู่ด้านบนของยอดภูลังกานะครับ เป็น เจดีย์หลวงปู่วังนะครับ จะได้ขึ้นไปดูทิวทัศน์อยู่ยอดเขานะครับ ไปกันเลย
ไปทางไหนซ้ายขวา
ครับผม ตอนนี้ก็เรามาถึงอีกหนึ่งจุดนะครับ สำหรับ การท่องเที่ยวสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็น เจดีย์หลวงปู่วังนะครับ ขึ้นไปสู่บันไดนาคาด้านบนนะครับ ก็จะมี บันไดพญานาคนะครับตรงนี้ เป็นทางที่เราต้องได้ขึ้นอยู่แล้วนะครับ
100กว่าขั้นนะ
ใช่ครับ ตามมาเลยครับ ครับ ก็ตรงนี้นะครับ เราขึ้นบันไดพญานาคขึ้นมา ก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของภูลังกานะครับ แล้วก็ทัศนียภาพเบื้องล่างนะ ลมเย็นมากครับ ท่ามกลางแดดอันร้อน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบริเวณที่ประดิษฐานขององค์พระเจดีย์แล้วนะครับ เบื้องหน้าเราเจดีย์หลวงปู่หวัง แล้วก็บรรยากาศรอบๆเจดีย์ 360 องศา
ฟังเล่าฟัง ซื้อมาแบบไหน
ครับผมตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่
ไก่ไปเลือกเอา
จุดสูงสุดของภูลังกาแล้วนะครับ เป็นจุดชมวิว ด้านหน้านี้ก็องค์พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ข้างบน
ถ้าเรือเขาไปโลดครับว่าต้อง
แล้วก็
เที่ยว
ตรงฝั่งทางด้านนู้นจะเป็นบึงโขงหลงนะครับ
สอง
มองเห็นสุด วันนี้ก็คงต้องกราบขอลาทุกคนก่อนนะครับ เพราะว่าเราขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้ว ก็คงต้องจบทริปการท่องเที่ยวไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้
อันนี้ก็คือกลับ
ก็ไว้เจอกันใหม่
ครับลงเลย
คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับ
เรื่องเจดีย์ผู้ว่างกับทำผู้ว่างนี่นะ
การเข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่
เห็นที่หนึ่ง
สวัสดีครับ
สมพ่อเราเพิ่นบอกให้